อารมณ์เหมือนเหมือนหลุยเลยวงการกล้องอ่ะ
อือหือ
คือถ้าถามว่ามันแพงเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่ามันคือ Hasselblad ฮัลโหล vlog อี พี นี้นะก็อยู่กับน้องปราง
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่ในกรุงเทพบ้างนะ ก็ออกต่างจังหวัดมาสอง สอง อี พี แล้วนะ อี พี นี้ก็อยู่ในโซนสนามหลวง
ใช่เมืองเลยใช่
วัดพระแก้ว ใช่ ก็คนน้อยสุดๆตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใครคิดที่จะมาถ่ายรูปพวกโซนวัดพระแก้วอะไรเงี้ย
เหมาะมาก
ตอนนี้แบบสะดวกมากนะ คนน้อยสุดๆนะ ไลฟ์ทัวร์จีนนะ <laughs> ก็น้องปางก็เป็น makeup artist
ค่ะก็
ฝากร้านได้
<laughs> ไอ จี P R A N G นะคะแล้วก็ M A N แล้วก็ E สามตัวค่ะ Instagram ส่วน Facebook ก็ search เหมือนกันเลยค่ะ
อ่า เป็น makeup artist ชื่อดังย่านอนุสาวรีย์ชัยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วสำหรับกล้องที่ใช้วันนี้นะ เราคิดว่าน่าจะเป็นกล้องที่ช่างภาพหลายๆคนใฝ่ฝันที่จะได้มาครอบครองนะ ก็คือ Hasselblad X1D
หล่อมาก
two นะ อ่า แค่ถือก็หล่อแล้ว <laughs> ก็แล้วก็ติดกับเลนส์เป็นระยะ
ใช่สวยมาก
สามห้าเจ็ดห้า มิลนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องปางทายดีกว่าว่าชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่ กล้องกับเลนส์รวมกัน
มีแบบมีเริ่มต้นไหมอะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีให้ให้ลองทายเดี๋ยวจากดูจากหน้าตาอันหล่อเหลา
ให้คิด น่าจะมาสักโหยี่ยี่สิบสามสิบเคหรืออาจจะเกินกว่านั้น
ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบเคก็สองหมื่นสามหมื่นใช่ไหม หรือ
หลักแสน
สองร้อยอ่า
เออ
เกือบเกือบ อันนี้คือเลนส์กับกล้องรวมกันอะราคาประมาณสี่แสนห้า ประมาณสี่แสนห้า อัน อันนี้คือ อันนี้คือราคา official ไทยนะ ประมาณสี่แสน
คือไม่กล้าเอาออกมาข้างนอกเลยอะ
ใช่ แบบพกมาเหมือนพก เหมือนพกเงินครึ่งล้าน
จริง
ออกจากบ้านอะ
จริงจริงน่าน่ากลัวมาก
มันอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนว่า มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ โอเค ก็พูดไปเยอะละ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไง
ความประทับใจแรกสำหรับ Hasselblad X วัน ดี นะครับ คือ body หล่อมาก Layout ปุ่มต่างๆ มินิมอลสุดๆ ถึงเขาจะให้ปุ่มมาน้อยก็จริง แต่มันก็เพียงพอสำหรับการถ่ายภาพแล้ว เสียดายตรงที่ไม่มีจอยสติ๊กนี่แหละ ถ้าใส่มานะคือ perfect เลย
อยากรู้ว่า ในวงการเครื่องสำอางอะมันมีแบบว่าเครื่องสำอางที่แบบว่าไฮโซแพงๆอารมณ์แบบเป็นหลุยในวงการเครื่องสำอางไหม
มี
มันแบบว่ามันมันคือตัวไหน
มันก็จะมีมันจริงๆมันมีหลายแบรนด์มากคืออย่างแบบ กับครีมกระปุกละแปดหมื่นเงี้ย ครีมทาผิว
อ่า <laughs>
เอออันแบบ ละเออเก้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าซื้อยกเซ็ตก็แบบหลายแสนก็มี
อ๋อ
เออ
ก็เนี่ยแหละ
มีหลายแบรนด์มาก
ก็ Hasselblad เนี่ยก็เปรียบเหมือนแบบเป็น
high-end เป็น luxury แบรนด์
ใช่อารมณ์เหมือนเหมือนหลุยในวงการกล้องอ่ะ
อือหือ
คือถ้าถามว่ามันแพงเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่ามันคือ Hasselblad
เห็นภาพเลยสมมติถ้าจะบอกแฟนว่าจะไปซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็เทียบเป็นเครื่องสำอางให้แฟนดูอ่ะก็คือเห็นภาพเลยใช่
ใช่ใช่ มันก็คือนั่นแหละมันคือกล้องที่มันมัน
มันเป็นเหมือน high-end เนาะ
ใช่มันกล้อง high-end อารมณ์เหมือน Leica
อ่า
แต่แต่อันนี้มันแบบว่าเป็นกล้อง medium format เนี่ยพวก ขนาดเซนเซอร์อะมันก็จะใหญ่กว่ากล้องปกติ มันทำให้แบบอ่าคุณภาพไฟล์อ่ะมันจะดีกว่าพวกกล้อง ที่ขายกันในตลาดทั่วไป
อันนี้เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นที่นิยมในในประเทศบ้างไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ไม่ mass อะ
อืม
มันเป็นกล้องเฉพาะทางใช่เป็นเฉพาะทางเพราะว่า
เฉพาะกลุ่ม
ส่วนใหญ่ที่คนที่ใช้กล้อง medium format จะเป็นพวกแบบถ่าย สตู
อืมต้องใช้งานภาพ
ถ่าย landscape ใช่ถ่าย interior ก็คือ พวก performance พวกการโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยมันพูดตรงๆว่ามันมันสู้พวกกล้องปกติไม่ได้อยู่แล้วเพราะด้วยขนาดเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้าแบบว่าวัดในถึงคุณภาพไฟล์อะ
อืม
กล้อง medium format มันจะเหนือกว่าถ้าแบบถ่ายช็อตแบบ ช็อตช็อตที่แบบว่านิ่งๆแบบถ่าย portrait เออถ่าย
สวยๆ
landscape อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนอย่างเช่นงานคอนโดอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่งาน interior ถ่าย
ถ่ายแบบ สวยๆเน้นภาพเอาไปใช้แบบขึ้น ที วี ซี หรือว่าแบบขึ้นจอใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่อันนี้มันจะ medium format มันจะได้เปรียบเรื่องเรื่องพวกนี้มากกว่าก็คือ กล้องแต่ละตัวมันก็ออกแบบมาใช้งานที่ต่างกัน
อีกอย่างที่เราเซอร์ไพรส์มากๆนะครับก็คือเมนูเขาให้มันน้อยเหมือนปุ่มบนตัวกล้องเลย แต่นั่นแหละครับใช้แนวคิดเดียวกันให้มาน้อยแต่ได้ใช้ทุกปุ่มอย่างแน่นอน และเพียงพอต่อการถ่ายรูปด้วย
อันนี้ก็วาร์ปมาอยู่ตรงกระทรวงกลาโหม ก็มูดก็มีความต่างประเทศหน่อยๆนะแต่
ใช่ไม่มีคนเลย
แต่อากาศแบบร้อนมาก <laughs> คือ
ใช่แต่ว่าแดดแดดดีแดดดี
ใช่คือวันนี้คือโชคดีนะที่แบบ ฝนมันตก
ตอนเช้า
ตอนเช้านะช่วงช่วงเช้ามืดทำให้แบบ ช่วงบ่ายๆเย็นๆเงี้ยฟ้าใส
ใช่ฟ้าสวยมาก
โล่งถ่ายรูปวันนี้เป็นวันถือว่าเป็นวันที่ดี
เป็นวันที่ดีใช่เป็นวันที่ดีเราทำบุญมาดีเราก็เลยแบบได้
ในการถ่ายรูป <laughs> ถือว่าถือว่ามีบุญ
<laughs>
โอเค ก็ ก่อนจบนะ มาสรุปกันก่อนว่ากล้องตัวเนี้ยมันจริงๆแล้วมันเหมาะกับใคร ถ้าเอาแบบไร้สาระเลยนะ แบบอารมณ์ล้วนๆคือมันเหมาะกับคนที่
เหมาะกับคนที่อยากได้
มันใช่เหมาะกับคนที่มีเงินมีเงินเหลือแล้วแบบอยากได้กล้องหล่อๆสักตัวที่ที่ที่มันแบบว่าคนใช้น้อยๆที่มันไม่
ใช่
mass อ่ะ
ดูเท่อะก็คือดูเท่
ใช่คือ Hasselblad เอ็กซ์ วัน ดี ทู เนี่ยคือแบบแค่ถือมันก็หล่อแล้วไง
ใช่
ถ้ามีเงินอ่ะก็คือซื้อเถอะ
ไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากเลยห้อยกล้องไปก็คือหล่อแล้วใช่
หล่อแล้ว ถ้าแบบถ้าแบบว่าสาระนะก็คือเหมาะกับคนที่แบบว่าถ่ายพวก งานที่เน้นช็อตเดียวเน้นๆอะแบบ landscape ใช่
สวยๆจบๆเลย
landscape interior portrait สตูอะไรพวกเนี้ย เหมาะ
ใช่เมื่อกี้แอบเห็นแอบเห็นรูปคือแบบภาพมันคมมากผิวคือสวยมากแบบ
<laughs>
เออเออมันคมจริงถ้าสมมติแบบเนาะต้องไปใช้งานอะไร
ใช่ แต่ถ้าแบบว่าคุณถ่ายพวก กีฬาถ่าย street ถ่ายแล้วเหมือนกันที่แบบว่า มีการเคลื่อนไหวเยอะๆอย่างเงี้ย คือกลับ
อาจจะไม่
อาจตัวเนี้ยไม่เหมาะเลยกลับไปใช้กล้อง full frame แบบเดิมเถอะสะดวกกว่า
ธรรมดาดีกว่าอะไร
แต่เรื่องคุณ
แต่ถ้าไม่ติดเรื่องเงินก็ซื้อได้
ใช่ใช่แต่ถ้าแบบว่าพูดในเรื่องของคุณภาพไฟล์ยังไงกล้องระดับ medium format มันก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
ใช่ เหมือนเราจ่ายราคาแพงมันก็คุ้มอะ
ใช่ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วฝาก ของน้องปางด้วย
ค่ะก็ ไอ จี Facebook ปางมณีนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ